สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม และอีกช่องหนึ่งลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงและก็ให้ เรียนรู้ทางด้านสมุนไพรบำรุงกำลัง เพิ่มปริมาณน้ำอสุจิ ขยายหลอดเลือด ของท่านชาย และเพิ่มขนาดของท่านชาย เพิ่มขนาดของท่านชายเป็นทวีคูณ สมุนไพรสี่กษัตริย์วันนี้มีอะไรบ้างที่เราจะมาแจงกัน แต่ขอบอกก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าหากท่านใดนะครับมาฟังแล้วได้ความรู้ก็ดีไป แต่ถ้าหากใครมาฟังแล้วบอกว่าผมพูดยาวเกินไปก็ข้ามไปนะครับ ไม่ต้องมาฟังนะครับ ก็พูดกันตรงๆอย่างนี้แหละนะครับ ใครฟังคนนั้นใครได้ ใครฟังคนนั้นก็ได้ คนนั้นไม่ฟังก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชิญมาฟังนะครับ ก็พูดกันตรงๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยมีเม้นต์มาพูดอ่ะ บอกว่าผมพูดยาวเกินไปทั้งที่คลิปนั้นน่ะ13 นาทีเอง โอ้ คิดไปได้ยังไงนะครับ แล้วก็คือไม่มีมารยาท เอาผมที่ผมมาพูดเนี่ย ผมมาพูดด้วยการที่เราให้กันนะครับ เกี่ยวกับว่าการที่คนมาเม้นต์เนี่ยต้องมีมารยาทข้อแรกก่อนนะครับ สมุนไพรชนิดแรกก็คือ รากปลาไหลเผือกนะครับ รากปลาไหลเผือกเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติและก็สรรพคุณมากมายโดดเด่น ในการบำรุงกำลังฟิตปึงปัง เปรี้ยนะครับ โอ้นะครับ ผู้ชายกินเนี่ยขอบอกท่านผู้ชมมุ้งขาดไปเลย ที่นอนขาดไปเลยพูดง่ายๆแล้วก็สมุนไพรชนิดนี้นะครับ รากปลาไหลเผือกเนี่ยมีรสขม เพราะฉะนั้นแล้วบางคนถ้า ทานขมไม่ได้ก็ไม่ต้องทานนะครับ พูดตรงๆไปเลยอย่างนี้ดีกว่า ใครทานได้ก็ทานไป ใครไม่ทานก็ต้องไม่ต้องทานแค่นั้นเองนะครับเอาสมุนไพรรากปลาไหลเผือกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีรสขมเป็นรากไม้นะท่านผู้ชม นี่ไงนะครับ รากไม้เรามาพูดกันก่อนว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับ รากปลาไหลเผือกเนี่ยมีคุณสมบัติในการปรับ ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนนะครับ และเป็นสมุนไพรแก้อาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังทำให้น้องชายหรือกระดอของเราเนี่ยมีการตื่นตัวบ่อยนะท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยนะครับ ที่พูดถึงเรื่องกระดอ เพราะว่าคนส่วนมากมีปัญหาเรื่องกระดอ แล้วโจก็จะมาพูดเหมือนกันว่าทำไมกระดอไม่แข็งนะครับ มันลึกมันยาวมันใหญ่ แล้วเราก็จะมาบอกกันนะครับว่าการที่เราให้ความรู้นะครับทางด้านสมุนไพรเนี่ยมันมีมากมายนะครับ เอาละตัวแรกผ่านไปแล้วนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง แก้อาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเรื่องของในมุ้งนะท่านผู้ชมเอ้ยอย่าให้พูด นะครับ คือมันอึดมันทน นะมีการแข็งตัวบ่อยขับรถไปก็แข็งตัวบ่อยชี้หน้าอีกต่างหาก เอาละสมุนไพรชนิดนี้นะครับปรับฮอร์โมนเพศชายเหมาะสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็สามารถกินได้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับเรื่องบนเตียงหายห่วงท่านผู้ชมที่นอนขาดเลยมุ้งขาดสายขาดกระเด็น อ่ะสมุนไพรชนิดต่อไปก็คือ ดู่ทุ่งนะครับสมุนไพรดู่ทุ่งเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติสรรพคุณโดดเด่น เดี๋ยวผมจะมีมอนิเตอร์ให้โดดเด่น โดดเด่นอย่างไรเป็นสมุนไพร ขยายหลอดเลือดของท่านชายบริเวณกระดอบริเวณน้องชายของเรานี่แหละท่านผู้ชมและนะครับเป็นสมุนไพรเพิ่มขนาด ของอวัยวะเพศ ของน้องชายของกระดอของไอ้เกี๊ยวนะครับ ได้อย่างดีจริงๆและเป็นสมุนไพรในการบำบัดรักษาโรคเกาต์เราไม่พูดถึงโรคเกาต์เราพูดถึงเรื่องของผู้ชายเพิ่มขนาดของผู้ชายใช้ดู่ทุ่งสิครับ เอาละนะครับตัวนี้ผ่านไปพูดยาวมากไม่ดีนะครับ สมุนไพรชนิดต่อไป นะครับ สมุนไพรกาวเคอแดงท่านผู้ชมสมุนไพรกาวเคอแดงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายในการปรับฮอร์โมนเพศชายอย่างวัยทองเนี่ยหูแบบน้ำน้อยท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดกันเลยว่าเรื่องของอายุเนี่ยผู้ชายเนี่ยต่อไปเนี่ยน้ำอสุจิจะน้อยมาก เขาเรียกว่ามีการเพิ่มปริมาณน้ำอสุจิ ขยายหลอดเลือดของท่านชายได้ด้วยนะครับและก็ปรับฮอร์โมนเพศชายได้ด้วยและที่สำคัญกินแล้วเนี่ยโอ้โหแบบใบหน้าแดงองค์ตรงเลยท่านผู้ชม แล้วก็ คือเพิ่มปริมาณ น้ำอสุจิยังไม่พอเลือดลมก็ไหลเวียนดี เพิ่มปริมาณน้ำอสุจิ เพิ่มขยายหลอดเลือดของท่านชายและทำให้น้ำอสุจิพุ่งแรงปิ้วเลยหน้าผากนะครับขอบอกท่านผู้ชมสำหรับกาวเคยแดง สมุนไพรชนิดต่อไปโอ้ยทำไมมีสีดำอย่างนี้ นะครับเขาเรียกว่ากาวเครือดำท่านผู้ชม สมุนไพรกาวเครือดำเนี่ยเป็นสมุนไพรเพิ่มขนาด น้องชายเพิ่มขนาดไอ้เจียวเพิ่มขนาดกระดอให้ใหญ่ขึ้นมา คูณ2เลยเพิ่มมาอีกเท่าตัวท่านผู้ชม สมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติสรรพคุณมากมายนะครับไม่ว่าจะทำให้นะครับ กระดอของเรามีความแข็งแรงขึ้นและขยายขนาดเพิ่มขึ้น ฟุบ เอาฝุ่นวับขึ้นมาเลยท่านผู้ชมโอ้นะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ หลายๆคนสรรหากราวเครือดำเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับสี่กษัตริย์ที่เรามาพูดถึงกันวันนี้นะครับกระดอแข็งไม่แข็งจะอยู่ที่อะไรนะครับอันนี้ก็คือทำให้น้องชายใหญ่โตขึ้นมา กระดอใหญ่ขึ้นมาท่านผู้ชม กราวเครือดำ วันนี้ผมขาดคู่หูเนาะคู่หูไม่มานะครับ เราก็พูดคนเดียวกันพูดคนเดียวไปเลยนะครับ คนสัญจรหรือป๋าจุ๋ยเนี่ยไม่อยู่นะครับป๋าจุ๋ยมีคู่ครองแล้วท่านผู้ชมหนาวนี้ ไม่อยากจะพูดนะครับ เอาละนะครับ คนที่มีคู่ครองแล้วเขาก็มีความรักเพราะเขากินสมุนไพรสี่กษัตริย์นี่แหละท่านผู้ชม เอาไม่อยู่นะครับ ขยายน้องชายและยังไม่พอขยายขนาด ขึ้นมาอีกต่างหากนะครับ และเป็นสมุนไพรในการชะลอวัย ชะลอความแก่นะครับ ใบหน้าเต่งตึงนะครับ ต้องสมุนไพรชนิดนี้และในการบำรุงหัวใจด้วยกราวเครือดำท่านผู้ชม เอาละนะครับ อะไรที่อยู่ในจานนี้นะครับ ก็อย่างที่ต้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วว่า ผมจะมากินให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไร โจยังไม่ทานข้าวนะครับ กับอุณหภูมิ 17 องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วง7โมงกว่าๆถึง8โมงเนี่ยนะครับ สบายสบายเอาอุณหภูมิอย่างเงี้ย กินน้ำอุ่นๆ อันนี้สี่กษัตริย์นะที่เราต้มมีปลาไหลเผือก มีดู่ทุ่ง มีกราวเครือแดง กราวเครือดำ โอ้ยน้ำกระเด็น แหมเนาะเราพูดถึงน้ำกระเด็นเลยหน้าผากนี่แบบ <laughs> เข้าตาเลยท่านผู้ชม <laughs> เข้าตา เดี๋ยวกินก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไง หลายๆคนเข้าใจว่ารากปลาไหลเผือกเนี่ย รสขม แต่พอต้มใส่กันแล้วมันจะขมน้อยมากท่านผู้ชมมันตัดกันเลยนะครับขมพอดีพอดีนะครับขมไม่มากนะครับ กินได้นะครับ อันนี้ขนาดมันอุ่นแล้วนะ แล้วถ้ากินแบบตอนร้อนๆอยู่คงจะดีมาก และที่เราจะมาพูดกันนะครับว่า ในการต้มคุณโจใส่ยังไงนะครับ เอาขนาดเท่าไหร่นะครับ เอาตัวแรกก่อนปลาไหลเผือกประมาณ1ชิ้นถึง2ชิ้น แค่นี้นะท่านผู้ชมเล็กๆ ดู่ทุ่งก็ประมาณ1แค่นี้นะครับ ชิ้นหนึ่งก็ได้2ชิ้นก็ได้นะครับ กราวเครือแดง1ชิ้นนะครับ อันนี้ใหญ่ไปแล้วก็ฉีกออกก็ได้ อันที่4นะครับก็คือกราวเครือดำท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรเพิ่มขนาดของไอเจียวนี่แหละของกระดอเนี่ย นะครับ มันใหญ่ขึ้นมา ได้ดีจริงๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก2ชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กนะครับ เอาละน้ำต้มเราจะใส่เท่าไหร่น้ำต้มเราก็ประมาณ1ลิตรครึ่ง ต้มน้ำให้เดือดประมาณ10ถึง15นาที เราก็จะกินขณะอุ่นๆนะครับ ตอนเช้านะครับ1แก้วตอนเย็น1แก้วก่อนอาหารประมาณ 20-30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงได้ตอนท้องว่างท่านผู้ชม และกินอย่างไร กินติดต่อกันนะครับ อย่างในชุดนี้ ผมก็จะต้มอยู่ประมาณ 3-5 วัน อุ่นเช้าอุ่นเย็น ถ้าเราลืมตอนเย็นแปลว่าเน่าเสียเลยนะครับ เชื้อรามาเริ่มทำงานเลย เราก็ต้องอุ่นเช้าอุ่นเย็นท่านผู้ชมวันที่2ที่3ที่4ที่5ถ้าจืดหน่อย ทีนี้เราก็จะหยุดวัน2วันแล้วค่อยมากินใหม่ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ตับและไตของเราไม่ทำงานหนัก กินติดต่อกันเป็นเวลา1เดือน แล้วหยุดสมุนไพรประมาณสัก1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ แล้วเราค่อยมาเริ่มใหม่นะครับ คือกินอย่างเงี้ยหม้อหนึ่งอ่ะให้ได้ประมาณ 3-5 วัน แล้วเราก็หยุดประมาณวันหนึ่งหรือ2วัน แล้วก็เราก็มากินต่อเป็นหม้อที่2นะครับ หม้อที่2หม้อที่3หม้อที่4ท่านผู้ชม แล้วก็พอครบ1เดือนแล้วเนี่ย เราก็หยุดประมาณสัก1อาทิตย์ก็ได้นะครับ สัก10วันก็ได้ ไม่มีปัญหา หลังจากนั้นเรามาค่อยมาต้มต่อ เพื่อที่จะไม่ทำให้ไตของเราและนะครับ ตับของเราทำงานที่หนักเกินไป ท่านผู้ชมโจมาพูดกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะครับอาสี่กษัตริย์เนี่ย เป็นสมุนไพรที่นะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย และขยายขนาดหลอดเลือดนะครับ ขยายขนาดหลอดเลือดของไอกระดอของเราเนี่ยมีความเติบโตใหญ่ขึ้นมานะครับด้วยการต้มดื่มนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่ากาวเคยดำเนี่ยก็เพิ่มขนาดของน้องชายเรา ดูทุ่งนะครับ ก็เพิ่มขนาดของน้องชายเราเป็นอะไรที่ดีมาก และใครน้ำน้อยนะครับ น้ำอสุจิน้อย น้ำไม่พุ่งแรงก็ใช้กาวเคยแดงนะครับ ส่วน รากปลาไหลเผือกเนี่ย การตื่นตัวบ่อยๆขับรถก็ชี้หน้าเลยท่านผู้ชม ขอบอกนั่งอยู่ก็ชี้หน้า ผิดกลิ่นไม่ได้นะ พอได้กลิ่นใหม่แล้วหูแบบ กระจายเลย ขอบอกนะครับ เอาละเราก็มาคุยกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ กระดอจะแข็งหรือไม่แข็งมันอยู่ที่อะไร โจขอบอกก่อน ถ้าท่านใดนะครับ มีไขมันในเลือดสูง หมายถึง TC หรือคอเลสเตอรอลนะครับ มากกว่า 200 ไม่ต้องกินสมุนไพรชนิดนี้นะ มันไม่ได้ผล นะครับ ขอบอก และไตรกลีเซอไรด์ห้ามเกิน 150 มิลลิกรัม นะครับ ขอบอกเลยบอกว่า ถ้าไตรกลีเซอไรด์ก็เยอะเยอะกว่า 150 เนี่ย และคอเลสเตอรอลมากกว่า 200 มิลลิกรัม ไม่ต้องกินนะครับ แค่นั้นเอง คุณต้องไปทำการลด พวกนั้นให้ได้ก่อนลดไขมัน ลดพฤติกรรมการกินก่อนนะครับ แล้วจะบอกว่าโอ๊ยคุณโจไอหลอกขายหรือเปล่าเนี่ย แบบว่ากินแล้วไม่เห็นจะแข็งตรงไหนเลยกระดอ ก็เลยบอกว่าไขมันพี่เท่าไหร่คอเลสเตอรอลพี่เท่าไหร่ พอมาพูดถึงตารางโอ้โห280 250 ไม่ต้องกินนะครับ ไม่ต้องซื้อ นะครับ เสียตังค์เฉยๆ ต้องไปลดตรงนั้นก่อนนะครับ แข็งไม่แข็งอยู่ที่ไขมันคอเลสเตอรอลอย่างหลอดเลือดอย่างเงี้ยถ้ามีไขมันเกาะผนังหลอดเลือดแล้วเลือดไหลเวียนไม่สะดวก สมุนไพรตัวนี้ใช้ไม่ได้คนที่เป็นโรคหัวใจและก็เป็นโรคไตห้ามกินนะท่านผู้ชมขอบอก ครับถ้าผู้หญิงกินแล้วก็โอ้โหเลือดลมไหลเวียนดีนะครับผู้หญิงก็กินได้ผู้ชายก็กินดีท่านผู้ชมแข็งฟิตปักปึงปังเปลี้ยที่นอนขาดสายมุ้งกระเด็นเปลี้ยเลยท่านผู้ชมสวัสดีครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามและอีกช่องหนึ่งช่องลุงโจสมุนไพรอันนี้ก็ให้ความรู้แบบเนิบๆสบายๆไม่ซีเรียสกดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับถ้าใครชอบก็กดติดตามใครไม่ชอบก็เลยไปนะครับแค่นั้นแหละสวัสดีครับผม ดีดีสิบอกให้